ธรรมะสวัสดี วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ได้มา พบกัน นั้นวันนี้จะมา แล่งเรื่องบุญกิริยา บุญกิริยาวัตถุสิบ เอ้ยไม่ใช่โตโตโตบุญกิริยาวัตถุสามบุญกิริยาวัตถุสามมีอะไรมั่ง หนึ่งทานน้ำไม้ บุญสำเร็จโดยการให้ทานหลังจากที่เราได้บริจาคให้ทานไปกับคนอื่นแล้วใจเราปั่นปลื้มมั่งเกิดนึกเสียดายนึกดีใจ เราปั่นปลื้มให้เราคิดนะเนี่ยแต่เรานึก เสียดายอันนี้ก็ได้บุญแต่ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ถ้าว่าเรา ให้ไปแล้วเกิดมีความแจ่มชื่นใจเบิกบานอ่านี่เราได้บุญเต็มร้อยครับได้บุญเต็มร้อยบุญสำเร็จก็เรียกบุญสำเร็จโดยการให้ทาน สองศีลมัยคือบุญสำเร็จโดยการรักษาศีล ศีลศีลห้าของเรานี่แหละมีกรอบไม้ ในตัวเรานี่มีกรอบไม้ศีลห้าขาดก็ใดข้อหนึ่ง เราพยายามทำให้กรอบรักษาให้กรอบ ในแต่ละวันในแต่ละวัน การสมาทานศีลจากปลาก็เป็นรูปแบบเป็นแก่รูปแบบนะ แต่ การรักษาศีลนี่คือมันอยู่ที่ใจของเราอยู่ที่ใจของเราบางทีทำรูปแบบดีแต่ใจเราไม่ไปมันก็ไม่ได้ไม่เกิดประโยชน์ไม่เกิด บุญไม่เกิดกุศล นั่นคือไอเรานั่นอย่างที่สองที่เราไม่การนั้นสำเร็จโดยการ บุญสำเร็จโดยการรักษาศีล ก็สร้างภาวนาไม่ ภาวนาไม่นี่ก็บุญสำเร็จโดยการภาวนาการภาวนาคือ หนังกำหนด ดูจิตดูใจของเรานี่แหละหนังห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีแล้วแต่ครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง หลังจากหนังแล้วกำหนดภาวนาแล้วเราเกิด ปิติเกิดอะไรมั่ง นั่นไอ้ไอ้แหละที่ตัวเราถ้าเราเกิดมีความซาบซ่านดีใจก็ก็เรียกเกิดเป็นบุญเกิดเป็นบุญ เกิดเป็นบุญ ทานศีลภาวนานี่เป็นธรรมวิเศษเป็น เป็นโอสถวิเศษ ใจบำบัด โลภะโทสะโมหะในตัวเรานี่แหละไม่ใช่ในตัวอื่นการปฏิบัติธรรมโดยการบริจาคทาน รักษาศีลและเจริญภาวนาเรียก ว่า บำเพ็ญบุญผู้บำเพ็ญบุญเนี่ย ผู้บำเพ็ญทานย่อม มีความปิติเบิกบานใจผู้รักษาศีลย่อมมีความสงบเยือกเย็น ผู้เจริญภาวนาพิจารณาเห็นตามสภาวะความเป็นจริง ผู้นี้จะเกิดปัญญาเกิดสติปัญญาสุขุมปราดเปรื่องนั่นเรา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 ตำกลับแล้วไหม ใน สามอย่างนี้ในตัวของเรานะถ้าเราตำกลับแล้วมันมันหลังจากตำไปแล้วมันปันปลือมั่งให้เราคิด ให้เราคิดนะให้เราคิดภาวนา แลตัวเรานี่แหละแลตัวเรากัน บุญกิยาวัตถุสิบ สิ่งอันเป็นเตตังแห่งการบำเพ็ญบุญเนี่ยเองการการตานการทำบุญนี่แหละการทำบุญ นั่นคว้ากวายนะคว้ากวายวันวันนี้ว่าเออตัวเราเนี่ย หลังจากที่ทำบุญไปสามอย่างที่แรงมานี่การให้ทานการรักษาศีลการภาวนาเนี่ย หลังจากทำไปแล้ว เกิดอาการปันปลือมั่งในตัวเรา เกิดอาการปันปลือมั่งในตัวเราเราเราต้องวิเคราะห์พินิจพิจารณาเองในตัวของเรานี่คนอื่นจะมาแลไม่ได้หรอกนอกจากเราต้องแลตัวเราเองสำรวจตัวเราเอง ได้ดีที่สุดผู้อื่นเป็นแก่การชี้นำ ชี้ทาง แต่การที่เราจะ ไอ้มีในตัวของเรานี่คือเราต้องทำครับเราต้องทำเองเราต้องนั้นคว้ากวายนะครับคว้ากวาย นั่นวันนี้ก็ คว้ากวายแก่นี่นะเรื่องบุญกิริยาวัตถุสามบุญกิริยาวัตถุสาม สิ่งอันเป็นเตตังแห่งการทำบุญสิ่งอันเป็นเตตังแห่งการทำบุญคือทำไปแล้วเกิด เกิด อาการบันปลือมั่งในตัวเรานั่นคว้ากวายธรรมะสวัสดีวันนี้เจริญพร